เมื่อกี้จบการหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วเนี่ยนะ มีแค่นี้นะ
มีเท่านี้เองเจ้าค่ะ
ดร.เอ๊ะไปไหน
อยู่เจ้าค่ะ
อยู่ก็เหมือนไม่อยู่เลยนะ
<laughs>
อยู่ยังไงอยู่ก็เหมือนไม่อยู่
พระอาจารย์ไม่ได้ยิน
อาตมาว่าอาตมานี่ ไม่ได้ ยกเว้นหูนอกนั้นตึงหมดทุกอย่าง นะดร.เอ๊ะ การสองนะการสอง
เจ้าค่ะ
การสองปุคละใช่ไหม
ค่ะ
การสองปุคละนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอาตมา กดเรียบร้อยแล้ว
การสอง
การสองปุคละดร.เอ๊ะลองว่านี่มันอะไรยังไงอาตมา ตอนสอนว่าไงนะ
การสองละ ไม่เคยไม่มี มีแต่เคย
ที่เสียงใครอ่ะ
<laughs> เสียงเอเองค่ะ
เอ๊ะทำไมเหมือนเสียงใครไม่รู้ เสียงเอ๊ะทำไมเหมือนเสียงใครไม่รู้ แล้วอะไรต่อ เปิดตำราได้ยินเสียงเปิดตำรานะ
เออเสียงคนอื่นเจ้าค่ะ
การสองปุคละไม่เคยไม่มีมีแต่เคย ดังนั้น ในอนุโลมใน ให้วิสัชนาว่าอามันตาหมดเลย
โอ้
ในปัจจนิกาใน ให้วิสัชนาว่านัตถิหมดเลย
มติไม่มีหมดเลย
ถูกไหม
ถูกเจ้าค่ะ
ลองว่าดูสิลองว่าดู
มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะการสองละไม่เคยไม่มีมีแต่เคยในอนุโลมนัย
ดังนั้นด้วยสิมีดังนั้นด้วย
<laughs> ดังนั้นในอนุโลมนัยวิสัชนาว่าอามันตาหมดเลย
ดังนั้นในอนุโลมในจึงสิดังนั้นจุดๆๆต้องมีจึงด้วยในภาษาไทย
อ๋อ
ไม่เชื่อลองถามผอ.สายหยุดดูสิผอ.สายหยุดนะผอ.สายหยุดนี่ ยังอยู่ไหมนะเงียบเลยนะ
ยังอยู่เจ้าค่ะ
คนบ้านแหลมนะคนบ้านแหลมใช่ไหม ใช่ไหมโยมสายหยุด
ใช่เจ้าค่ะ
เจ้าวาดวัดอุบลวนารามเนี่ยก็คนบ้านแหลมนะ
อ้าวเหรอคะ
อ้าวอาตมาก็เพิ่งรู้อาตมานึกว่าท่านเป็นพระอีสานท่านหัวเราะอย่างไรเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานฉันเพลงท่านอาจารย์คนที่ไหน
อ๋อ อ๋อ
ผมคนเพชรบุรีครับอ้าว นึกว่าผมเป็นอีสานกันเลยท่านบอกใช่ผมนึกว่าเป็นคนอีสานเลย ท่านบอกผมคนบ้านแหลมครับคนบ้านแหลมประโยคเก้านะเจ้าวาดวัดอุบลวนาราม
จ้ะ อ๋อ
วัดบัวที่ก็ติดประโยคเก้านะประโยคเก้านะ
เหรอคะ ค่ะ
ประโยคเก้าเลยแหละ
ประโยคเก้า
อัธยาศัยดี คุยสนุก เอาใหม่โยมด็อกเตอร์เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
เอาใหม่ตรงไหนเจ้าค่ะ
<laughs> อ่านสองปุกละ
การสองละไม่เคยไม่มีมีแต่เคย
ดังนั้น
ดังนั้น ในอนุโลมจึงวิสัช
มะในในอารมณ์มะในด้วยดิ
ในอนุโลมในจึงวิสัชนาจึง
จึง วิสัชนาว่า
อามันตา
อมันตาแปลว่าใช่หมดเลย
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ภาษาพูดไง ปัจจนิกานัยจึงวิสัชนาว่า
นัตถิ
นัตถิแปลว่า ไม่มี
ไม่มีหมดเลย
หมดเลยภาษาพูดง่ายๆไง ได้ไหมลองอีกรอบเนี่ย อีกรอบนี้หอบแน่เลยอาตมาว่าหอบแน่
เอาใหม่นะคะการสองละไม่เคยไม่มีมีแต่เคยดังนั้นในอนุโลมนัยจึงวิสัชนาว่าอามันตาใช่หมดเลย
ในปัจจนิกนัย
ในปัจจนิกนัยวิสัชนาว่านัตถิ
จึง
ในปัจจนิกนัย จึงวิสัชนาว่า นัตถิแปลว่าไม่มีหมดเลย
ไม่มีก็หมดเลยสินะ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีก็หมดเลยสิ <laughs> เนี่ยหลักการแค่นี้เองเราจำหลักการไว้ ตอนนั้นก็อ่านทีเดียวเลยนะ โอเคไหม
ค่ะ อ่านทีเดียวหมดสี่
ใช่ภาษาวัยรุ่นสมัยก่อนก็เรียกไถเดี่ยวไถเดี่ยว
หมดสี่ปุเลยนะคะ
ใช่ไถเดี่ยวอะโอเคไหม
อ่าได้เจ้าค่ะ ผิดก็สี่
ไม่ต้องขีดไม่ต้องเขียนอาตมาต้องขีดต้องเขียนอะไรไหมเนี่ย
<laughs>
ต้องขีดต้องเขียนอะไรไหม
ไม่ต้องค่ะ
มันก็เครื่องหมายมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เครื่องหมายอมันตาจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เนี่ย อมันตาเครื่องหมายเหมือนกัน
เหมือนกันสองบทเหมือนกัน
พอ นัตถิแล้วต้องอย่างนี้นะนัตถิอันเดียวพอแล้ว
อืมค่ะ
สังสยะนี่ไม่ต้องเลยเพราะว่าไม่มีส้มหล่น
อืม นำสัญ
<laughs> ไม่มีองค์ธรรมส้มหล่น ถ้าสันนิษฐานไม่มีองค์ธรรมก็จบเลยนะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
นัตถิเลย อ่านเลยนะอ่านโลดนะอ่านโลดนะ
เจ้าค่ะ
รวดเดียวนะ
เจ้าค่ะ ต้องบอกอนุโลมอนุปุเลยไหมคะหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วก็รู้อยู่แล้วมันเป็น อตีตวาระไงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อนุโลมทำไมมันอยู่ตรงนี้มันต้องอยู่ข้างบน มันอยู่ตรงนี้ก็ได้ ว่าไปเลยได้
ยัสสะจักขายตนังนุอุปัชชิทาตัสสะโสตายตนังอุปัชชิทาติจักขายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดโสตายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน31ภูมิ ยัสสะวาปนะโสตายตนังอุปัชชิทาตัสสะจักขายตนังอุปัชชิทาติหรือว่าโสตายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน31ภูมิ ยัสสะจักขายตนังนุปาชิฏฐาตัสสะโสตายตนังนุปาชิฏฐาติจักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดโสตายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนานัตถิไม่มีองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกัน ยัสสะวาปนะโสตายตนังนุปาชิฏฐาตัสสะจักขายตนังนุปาชิฏฐาติหรือว่าโสตายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนานัตถิไม่มีองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกันสาธุ
สาธุ ไม่ธรรมดานะ อ่านสองละได้คล่อง นะดรเอะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ่านสองละได้คล่องรวดเดียวด้วยนะ ไม่ธรรมดาใช่ไหม <laughs>